สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า Hello my friend วันนี้พามาชม สามีทำงาน แกจะมาพรวนดินจ้ะพรวนดินให้แม่เขา วันนี้พามาเที่ยวฟรีโทป่าช้าฝรั่ง แกมาถอนหญ้า ชมดอกไม้สวยๆพรวนดินจ้ะพี่น้อง ให้แม่ให้พ่อเขา ชมดอกไม้ไปเนาะ ดอกไม้ก็มีหลายสีเลย สีชมพู สีแดง ดินมันแข็งๆก็เลย ต้องมาพรวนให้หน่อย อันนี้ก็คือต้นอะไรก็ไม่รู้ ฮูเบิร์ตอันนี้วีไหเนี่ย
Was, das aber die ist gut.
อืม
Die sind, die, die kann das ganze Jahr, die kann nicht schon lassen. Da brauchst du gar nicht.
Diese?
Ja, die, die sind schon letztes Jahr schon.
อืม อืม
Das ist nur Blumen neu. Das hat einmal Tante Ursel gesagt, äh, hat bei Lidl, dann habe ich gekauft, die hat er mich auch drin. Die sagt, das ist kann schon ein paar Jahre.
อืม
Dann hast du immer was drin, auch Winter, weißt
Soll ich helfen?
du? Oh, ne.
หญ้าก็ไม่มีสักหน่อยพี่น้องเอ้ย แกก็จะมาพรวนให้ดอกไม้มันงามๆ วันนี้แดดก็ร้อน ต้นอันนี้มันอยู่ได้ทั้งปีนะทุกคน หน้าหนาวมันก็ไม่ตาย น้ำแข็งลงก็ไม่ตาย อันนี้ตั้งแต่ปีกายนี้ต้นนี่ ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร ถามชื่อแล้วแกก็ไม่รู้ มันอยู่ได้ทั้งปีเขาบอก สวยๆอยู่เป็นพุ่มเล็กๆ เขียวๆ มันก็ต้นขนาดนี้เนี่ยทุกคน เป็นดอกไม้ เป็นต้นไม้สำหรับโชว์เขา ที่หลุม ก็จะเขียวๆ ก็จะแบบประดับคู่กันกับดอกสีชมพู ดอกสีแดง อะไรประมาณนั้นแหละทุกคน นี่พ่อกับแม่เขาอยู่นั่นน่ะ อยู่รวมกันในนี้ แกจะทำให้พ่อแม่แกทุกปีนะทุกคน ทั้งปีนะ ไม่ใช่ทุกปีทั้งปีเลย ทุกปีแล้วก็ทั้งปี ดอกไม้ก็จะเปลี่ยนแบบสามฤดู เปลี่ยนสามฤดู เปลี่ยนทุกสามฤดูอ่ะ อืม สำหรับดอกไม้หน้าร้อน ดอกไม้ของ Frühling ดอกไม้ของ Winter ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆแกดูแลแม่แก เป็นสิบ เป็น เป็นสิบสิบปี ยี่สิบปีแล้วทุกคนจะมาเก็บดอกไม้ หญ้าก็จะไม่ให้ขึ้นเลย นี่ อันนี้คือดอก ดอกไอ้นี่เอามาจากสระน้ำ มาให้แกปลูก เวลาถึงเวลามันก็จะมีดอกนะ ขึ้น อันนี้ก็ทนหน้า หน้าน้ำแข็งก็ไม่ตาย ดูมันออก ดูก็ออกลูกมา ทางนี้อีก เขาเรียกกุหลาบหินหรืออะไรก็ไม่รู้ ประเพณก็ไม่รู้หรอก มันจะมีสีแดงด้วย สีแดงต้องใส่ไม่รอด เอามาตั้งเยอะ แต่สีนี้จะเอามาเยอะหน่อย เพราะประเพณชอบสีนี้ ก็ให้แกเอามาลงที่ให้แม่เขา นี่ก็จะขึ้นอยู่นี่อีก ลามไปทั่วนี่อันหนึ่งนี่ เอามาจากสระน้ำ นี่ นี่จะทุกคน เห็นไหมมันก็เละขึ้นลามไป
Warte mal.
เอามาจากสระน้ำ สองสามปีแล้วเอามานะ มันก็ไม่ตายหน้าน้ำแข็ง ฟรีกันนะเรา
Schnell, wir stechen nochmal die.
เขาขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า Thank you very much. See you again. Bye bye.
ไปรดให้ใครก็ไม่รู้นู่นน่ะ วิวธรรมชาติที่สวย เย็นแล้วจ้ะก็เลยร่มรื่นหน่อย มีผัก อ่อนๆอยู่บนละริมรั้วด้วย แกก็ไม่รู้รดให้ใครมั่งนะ คนรู้จักทุกคนทุกคน